สวัสดีครับ ร้านเจ๊อ้อยตลาดโรงเกลือนะครับ วันนี้ทางร้านนะครับจะมานำเสนอนะครับ เป็นกระสอบตุ๊กตาลิขสิทธิ์นะครับ กระสอบตุ๊กตาลิขสิทธิ์อเมริกานะครับ คืองานแบบไหนคือทางร้านอธิบายว่าเป็นงานที่แยกมาจากแบ็กรวมทุกอย่างนะครับ จะไม่มีงานหางคือพวกหมีหมาแมว งานที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับนะ อันนี้จะเป็นกระสอบลิขสิทธิ์อเมริกาล้วนนะครับ 1 กระสอบมีเท่าไหร่นะครับ 1 กระสอบมี 50 ถึง 80 กิโลนะครับ น้ำหนักชั่งตามกระสอบนะครับลูกค้า จะเป็นงานรวมตุ๊กตาดิสนีย์ทุกอย่างเลยนะครับนะ จะมีตัวอย่างก็คือมิกกี้ มินนี่ มินเนี่ยนแล้วก็ตุ๊กตาต่างๆนะครับนะของดิสนีย์นะครับ หรือว่าเป็นพวกลิขสิทธิ์แบรนด์ต่างๆนะครับ จะเป็นกระสอบมาแบบนี้เลยครับลูกค้า เป็นกระสอบที่ไม่ผ่านการคัดครับ เป็นแบ็คใหญ่แบบนี้เลยนะครับนะ ทางร้านนำเข้าจากโกดังแบบนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ มีตัวอย่างงานให้ดูดังนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นกระสอบนี้นะครับมิกกี้นะครับหมีทีวายนะครับนะ มันจะมีบางตัวป้ายตัดนะครับ บางตัวก็มีป้ายนะครับนะ คือทางร้านไม่ได้แยกให้เลยนะครับ ลูกค้าแจ้งก่อนเนาะ มินเนี่ยนนะครับ มินเนี่ยนแต่งชุดแต่งตัวแบบนี้นะครับกรีนแมนโพนี่นะครับ ยูนิคอร์นนะครับนะ มิกกี้แต่งตัวเห็นไหมเอ่ย มินเนี่ยนตายางเห็นไหมครับนะ อันนี้คือตัวอย่างกระสอบที่เปิดส่งลูกค้านะครับนะ แบบนี้นะครับ เปป้าพิกนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกพวกหมีทีวายสวยๆนะครับนะ ส่วนมากจะเป็นงานลิขสิทธิ์ของดิสนีย์นะครับ พวกโปเกมอนอาจจะมีบ้างนะครับ แล้วก็กาฟิลแมวกาฟิลนะครับเนาะในดิสนีย์เหมือนกันนะครับ โพนี่งานบิวนะครับสปอนบ๊อบนะครับ นี่ที่ดึงออกมาคือโพนี่นะครับนะ ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เป็นงาน Build-A-Bear นะครับ ตัวนี้นะครับ งานประมาณนี้ครับนะ ลูกค้างานเป็นงานพร้อมขายครับนะ บางตัวมีเปื้อนมีมอมนะครับ ลูกค้าเอาไปทำความสะอาดเอานิดนึงนะครับนะ บางตัวใหม่กริบเลยนะครับ สามารถนำไปขายได้เลยนะครับ ราคานะครับ ตอนนี้นะครับนะ เป็นงานคัดหัวแบบนี้นะครับ ลูกค้าชั่งกิโลละ 250 นะครับนะ Care Bear มาเห็นไหมครับ Care Bear สีเหลืองนะครับนะ กิโลละ 250 นะครับ เป็นงานไม่ผ่านการคัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ใส่กระสอบมาแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ สามารถนำไปขายได้เลยนะครับนะไลฟ์สดนะครับทาง Facebook นะครับหรือตลาดนัดอะไรก็ได้นะครับ